สวัสดีค่ะ มาพบกับก้านพลู Channel TV อีกครั้งนะคะ วันนี้ก้านพลู Channel TV จะพามาพบกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เหรียญ20 บาทนิกเกิล วาระที่ 18 ครบ 84 ปี ธนาคารออมสิน ลักษณะของเหรียญโกลอนเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ราคา 20 บาทไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบ เต็มยศจอมพลทหารบก พร้อมฉลองพระองค์ครุย ทรงสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีความรุ่งเรืองยิ่ง แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเบื้องล่าง มีข้อความว่าพระราชทานกำเนิดธนาคารออมสินโดยมีดอกประจำยาม แทรกระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายของธนาคารออมสิน ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า 84 ปี ธนาคารออมสิน 1 เมษายน 2540 เบื้องล่าง มีข้อความบอกราคาว่า 20 บาท และข้อความว่าประเทศไทยตามลำดับ โดยมีดอกประจำยามแทรกระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง วันครบรอบวาระ วันที่ 1 เมษายน 2540 วันที่ประกาศใช้ วันที่ 25 มีนาคม 2540 จำนวนการผลิต 1,350,000 เหรียญ ฝากกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ก้านพลู Channel TV ด้วยนะคะ จะได้นำสาระดีๆ ต่างๆ มาฝากเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ